คนไหนอะพี่
ยังไม่เห็นเลย สงสัยยังไม่มามั้ง
แล้วเขาจะมาแน่เหรอ
มาดิเขาเป็นลูกค้าประจำร้านนี้นะ
แล้วพี่รู้ได้ไงอะว่าสาขานี้
มีหลายสาขาด้วยเหรอ
โทษนะครับ ขอหยิบหนังนิดนึง เอ้า คุณลี่ มาเช่าหนังที่นี่เหมือนกันเหรอครับ
อ๋อเช่าเช่าค่ะเช่าใช่ค่ะ
อืมอืมอืมอย่างนี้ใช่
อ๋อ นี่น้องข้างบ้านฉันค่ะ เพลิน นี่คุณลุง
ค่ะ
ไปเช่าหนังกันเถอะคุณลุงเขาต้องรีบไปทำงาน ไปก่อนนะคะ
พี่ทำงานอะไรอะคะ ทำไมต้องไปตอนดึกๆด้วยอะ
ผมเป็นวิศวกรครับ
หุยเป็นวิศวกรนี้ก็ต้องเก่งเลขอะดิ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยว่างๆมาช่วยสอนการบ้านเพลินได้ปะ
เพลินพี่จบบัญชีมาการบ้านเพลินพี่ก็สอนได้ ไปก่อนนะคะ ไปแล้ว
แล้วพี่ทำงานดึกๆเนี่ย ลูกเมียไม่ว่าเหรอคะ
ผมยังไม่มีแฟนครับ
อุ๊ยไม่เชื่อหรอกผู้ชายนะเวลาเจอผู้หญิงน่ารักน่ารักก็พูดอย่างนี้ทุกคนแหละค่ะ
เจอผู้หญิงไม่น่ารัก <laughs> ผมก็พูดครับ
พี่หมายถึงใครเหรอคะ
แล้ววันนี้น้องขาเดฟแฟนเพลินไม่มารับอ่ะจ๊ะ
เออ นั่นสิไม่น่าทำไมไม่ยอมมาสักที เฮ้ย เฮ้ย โทรศัพท์ เฮ้ย โทรศัพท์ พี่คะหนูขอยืมโทรศัพท์หน่อยได้ไหมคะคือจะโทรเข้าเครื่องหนูได้ปะ อุ๊ย ขอบคุณค่ะ อยู่นี่นี่เองนึกว่าหายไปไหน อืม อืม
โหอย่างกับพวงหรีดหาไม่เจอได้ไงวะเนี่ย